ห้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ
นอนไม่กินอะไรของ จะลืมเมื่อไหร่ปวดหลังหลังแข็ง พรุ่งนี้ถูกระได พรุ่งนี้ถูเออพรุ่งนี้ถูห้อง ห้องขยะ หัวหน้าพรุ่งนี้ถูห้องขยะหรือว่าถูบันได
หืม
พรุ่งนี้
วันนี้ทำอะไร
พรุ่งนี้ถูกระไดหรือว่าถูห้องขยะ
ก็ดัดฝุ่นเหมือนปกติแล้วนั่นแหละ
ไม่ใช่ตอนบ่าย
วันนี้พี่ๆพาทำอะไร
วันนี้ถูหน้าตรงขยะห้องขยะ
อ๋อ ก็กวาดบันไดก็ได้พรุ่งนี้บันไดหนีไฟ ช่วยกันกวาดลงมา
กวาดยังไม่ต้องถูใช่ไหม
กวาดเฉย
ช่วงบ่ายใช่ป่ะ
ๆ
เช้าทำตามปกติโอเค
ช่วงบ่าย
คนอื่นนะทำได้หมดหรอกหนักตรงไอ้เนี่ยตรงขยะอะยกขยะ ต้องขนเอาไปไว้ข้างหลังต้องยกซ้อนซ้อน
เสียท้องเท่าหัว
คนอื่นทำได้หมดแต่เรา
บ่ยอมเสียผัวให้ไผ คันอีเฒ่าบ่ตาย
ที่นั่งขายวิ่ง
อย่าคิดว่าไผสิได้ของ
มันแกล้ง มันแกล้งคนแก่
ความรักเราคมมาตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุดเรื่องสีทอง
มันเลิก5 โมงนะมันก็รีบรีบรีบ
อ้ายเคยให้สัญญา
เนี่ยรีบทำมันจะได้มานั่งพักผ่อนนะ
จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12รำร้องคอยจ้องมองทาง ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขส
เก็บตั้งแต่ชั้น 30นะถึงชั้น 5
ม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงไกล แต่น้องคงยืนเดียวดายข้างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคนเสียจัง เป็นหยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้น สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างก้นพลอยอ้ายสาบานคำหวานจนจอยหลงคอยคิดนำพอแต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาอ้ายไกลห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิอวยคืนน้องมายืนซ้ำซอเกี่ยวขอดอรออ้ายข้างทงเกี่ยวของไปก็ยังบ่ซ้อนย้อนยอดอยู่บ่อนใด
นี่ก็หุงข้าวแล้ว
คิดไปย้อนคำคนลือ
อยากไปก็อย่าไปไหนนะ
คมเกี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอ้ายอยู่ในเมืองหลวงเลิงลา
อย่าทำแบบนี้พูดนะคนฟังนะ
ลอยหน้าลอยตาควงสาวเที่ยวบาร์ทุกคืน อ้ายคงลืมสิน้อสัญญาข้าวดอทิ้งคนรอสะอื้น ก้มเกี่ยวข้าวดอรออ้ายพาใจกลับคืน ก้มเกี่ยวข้าวดอรออ้ายพาใจกลับคืน
มีไก่อยู่หาต้มไก่กิน
ถ้ามีคนอื่นใจส่งข่าวมา ให้รู้ตัว
ต้มไก่
อย่าตั๋วให้นางคอยฝันจอ อย่าตั๋วให้นางคอยฝันจอ เกี่ยวข้าวดอรออ้ายบินมี อ้ายบ่เขาเที่ยวมานางกี นอนยอผู้บ่าวหาจะเกี่ยวข้าวไปน้ำตาไหลออกตาปอด หากะบ่ซ้อมเกียรติแหงลงไฟสีแสงอยู่ไสนอ เริ่มห่วงข่าวดอ แล้วบ่พี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนค่ะ มาอีกแล้วจ้า พบกับช่องอีสานบ่เจ้า Chanel เนาะจ้า สวัสดีค่ะ
ต้มไก่น้ำพริกปลาทูก็ได้
ได้ยินเสียงชัดบ่น้อพี่น้อง
นี่ถ้าจะเอา
ได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ใบอะไรนะ ใบยี่ตู่
แสดงความคิดเห็นมาให้ฟังแหน่ ได้ยินเสียงชัดบ่จ้า